สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็มีไมค์นะครับ ตัวนี้เป็น ตอง 5S นะครับ ก็คือเป็นของ Microtech อีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานดี Microtech นะครับก่อนโน้นผมรีวิวรุ่นนี้ แต่ตัวเนี้ยผมขายรอบที่แล้วสินค้าลูกค้าใช้งานมือเดียว 2,500 แต่อันเนี้ยพี่น้องได้มือหนึ่งเลยนะ มือหนึ่งเลยใหม่เอี่ยมเลย ไม่เคยผ่านการใช้งาน ตอง 3 มีรีวิวให้ชมแล้ว อันนี้ขาย 2,700 รับเอง 2,700 คลื่นดีมาก 30 เมตร ไม่มีหลุด ตัวนี้มือหนึ่งนะ อันนี้มือหนึ่ง 2,700 ได้มาตัวหนึ่ง ใครเอาทักมา แต่มือ 2 จะเป็นรุ่นตอง 5S ตัวนี้จะดีกว่าตัวรุ่นตอง 3 นะครับ แต่ว่าเครื่องผมได้มาก็คือลูกไม้2ตัว ลูกไม้ประมาณนี้ ลูกไม้สวยนะ นี่ หัวไม้ขึ้นคราบ เหลืองๆนิดนึง นะครับ ก็ถอดเอาไปทำความสะอาดได้นะครับ ส่วนเครื่องชุดย้ายเสาไม่มีมานะ ชุดย้ายเสาไม่ได้มา ก็คือได้เสาหลังตัวเครื่องสาย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ ปรับจูนได้เยอะแยะมากมายเลยนี่ ปรับจูนได้สแกนหาคลื่นปรับได้เป็นคลื่นรุ่นใหม่ ตัวนี้ราคามือหนึ่งแพงกว่าตอง3นะ ตัวนี้น่าจะประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับ น่าจะนะ ผมยังไม่ได้เช็คราคา ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 2,000 ขายเท่าไหร่ <laughs> ขายอยู่ที่ 2,300 บาท 2,300 บาทก็คือเดี๋ยวจะลงมาเช็คให้ 30 เมตรว่าสัญญาณดีไหม 2,300 บาทได้สายได้เสา2ตัวชุดสายแล้วก็ชุดย้ายเสาไม่ได้มานะ แต่ถ้าว่าใครอยากได้อุปกรณ์ครบมือหนึ่งตอง3 2,700 บาท มือ2ตอง5 4,000 กว่าบาทขาย 2,300 บาทตัวนี้อ่ะเดี๋ยวจะลองให้แต่ว่าตัวใหม่ที่ได้มา DBX อะไรนี่ อ่านว่าอะไรพี่น้องนี่ ก็คือเนี่ยครับได้ DBX มาอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น 260 DBX นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ 2 ทาง 3 ทาง เดี๋ยวตั้งไปให้ใครอยากเล่นอะไร ตัวนี้ราคาไม่สูงนะ ตัวนี้ ราคาไม่สูงสภาพสวยนะครับนี่ ตัวนี้ได้อยู่ที่ 4,800 บาทนี่นะครับ สภาพนี้เลยนะ เดี๋ยวจะทดลองให้ด้วย ก็ผ่านไดเวอร์เรกนะ แล้วก็ใช้ไมค์พร้อมเลยนะครับ 4,800 บาทครอสดิจิตอลใครจะเอาโทรมานะ ตัวนี้ มา เดี๋ยวเรามา test ไมค์กันหน่อย 2,300 บาทตรง 5 วันนั้น test ตัวตรง 3 แล้ว 30 เมตรไม่มีหลุด ตัวนี้ 2,300 ใครเอาโทรมานะครับ ไปลุยครับพี่น้อง ไมค์2ตัวนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะ test ระยะประมาณ เอาสัก นี่ครับมืดหน่อยเด้อพี่น้องนะครับบ้านผมมืดแล้ว อันนี้ประมาณตีไปประมาณเกือบ20 เมตรนะครับ มี2ตัวนะครับ test ให้2ตัวเลยเช็คเช็คทดสอบเช็ค one two อีกตัวหนึ่งนะครับเช็คเช็ค เช็ค one two one two 2ตัวดังปกติครับผมระยะประมาณ20กว่าเมตร มาเดี๋ยว รวดเลย เอาแบบยาวๆเลยมาลากเลย นะครับผมกาวนะเพราะว่าผมตัดสายทุกวันนะครับผมรู้ระยะดีนะครับ เอา30 เมตรเอาแค่นี้พอนะครับราคานี้30 เมตรไม่มีหลุดก็ถือว่าสุดแล้ว2ตัวนะครับ เช็คเช็ค ทดสอบเช็ค one two ไมค์ตัวที่1ดังปกตินะครับไม่มีหลุดเลยนะตัวที่2ครับเช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ3 4 5เช็ค one two one two โอเคครับพี่น้อง ถือว่าผ่านนะครับก็หัวไมค์ เอาไป ถอดออกแล้วก็ทำความสะอาดเอาเองแล้วกันนะครับ body ถือว่าสวยนะ เนี่ยครับตรง 5S มือหนึ่งเนี่ยหลายตังค์นะ อันนี้เอาไปแค่ 2,300 บาทรับเองนะครับค่าจะส่ง100นะครับก็ พี่น้องที่ชอบไมค์ไม่ทันรอบที่แล้ว มาเอาได้ครับตัวนี้แพงกว่าตรง3นะเพราะว่าเป็นรุ่นที่สแกนได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับ จัดให้ไปนะครับ นี่นะครับตรง 5S นะครับตัวนี้สแกนได้ ทำ EQ ได้อยู่มั้ยนี่เมนูอยู่นี่หมดเลยนะครับสภาพเครื่องยังสวยนะครับ 2,300 บาท ใครจะเอาโทรมานะครับแล้วก็ DBX 260 4,800 สภาพใช้งานได้ปกติตัวนี้2ทางก็ได้3ทางก็ได้ส่วน power ขับ15 นิ้วข้างละ2ได้สบายตัวนี้ ก็ขายไม่แพงหรอกตัวนี้เอาไป 3,900 ตัวนี้ขายอยู่ที่ 3,900 นะครับ 3,900 บาทแล้วก็ส่วนตัวนี้ XL ก็ขายอยู่ที่ 3,300 บาทนะครับราคาไม่สูงนะพวกนี้ สนใจตัวไหนก็โทรมาแล้วกันนะครับส่วนตัวนี้มีมาตัวเดียวนะใครที่หามือหนึ่งผมได้มาตัวเดียวตอง3ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงอุปกรณ์ครบไมค์เมยมีสายมีลูกมี ชุดย้ายเสามือหนึ่งคลื่นดีมากรุ่นนี้ ได้อยู่ที่ประมาณ30 เมตรไม่มีหลุดเลย 2,700 บาทสินค้ามือหนึ่งนะครับยามเย็นได้มาแค่นี้พี่น้องนะครับได้มาแค่นี้แหละนะครับใครที่จะขายเลขดีเทิร์นทักกันมาได้นะครับ